สวัสดีจ๊ะเพื่อนๆสวัสดี วันนี้ป้าอ้อยก็มาพบเพื่อนๆเหมือนเดิมนะจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยก็จะมี <coughs> อ่ามาแนะนำเพื่อนๆการทำปุ้ยให้บอนซี่เรา อันนี้ก็คือบางคนเขาก็รู้เนาะว่ามันคืออะไรอันเนี้ย แต่บางคนที่ก็ยังไม่รู้ หรือว่ารู้แต่ไม่รู้จะทำแบบไหนอันนี้ป้าอ้อยทำเมื่อวัน วันมาฆบูชา หรือ วันมาฆะหรือว่าสั้นฮะเนี่ยที่ผ่านมาเมื่อวันจันทร์เนี่ย มาคะอ่านั่นแหละจ้ะป้าอ้อยทำวันนั้นเลยเพื่อนๆวันนั้นก็คือจันทร์อังคารพุธจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ วันนี้วันเสาร์ เพราะป้าอ้อยทำคลิปวันเสาร์เนี่ย หกวันเพื่อนๆได้เปลี่ยนซี่แล้วเพราะว่าบางคนนะก็ทำเป็นเดือนนะจ๊ะหรือครึ่งเดือนกว่าเขาจะเปลี่ยนซี่มันก็อยู่ที่น้ำอยู่ที่อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าจุลินทรีย์สร้างขอแซงเพื่อนๆ จุลินทรีย์สร้างเคาะแซงมีประโยชน์อย่างไรป้าอ้อยจะเล่าให้ฟังว่ามีประโยชน์อย่างไรจุลินทรีย์สร้างขอแซงจะช่วยย่อยดิน ให้เป็นธาตุอาหารเช่นแบบใบไม้อะไรที่มันใหญ่ๆนั่นน่ะย่อยดินย่อยธาตุอาหารให้มันเล็กเพื่อพืชดูดซึมได้ง่ายจาก ที่ป้าอ้อยก็ดูในคลิปเลยแล้วป้าอ้อยก็เคยร้อนตะกอนที่อยู่บ้านโน่นนะจากต้นแบบต้นไม้แบบเริ่มเริ่มเหี่ยวๆเช่าๆอ่ะเอาเนี่ยลดน้ำไปนะไม่เกินหนึ่งอาทิตย์กลับมาสวยเหมือนเดิมเลยพริกเพิกเนี่ยใบสวยเหมือนเดิมเพื่อนๆเนี่ยมันมีประโยชน์จริงๆพอป้าอ้อยบอกแล้วป้าอ้อยเคยใช้ ใช้มักปุ้ยใช้ใส่ในบ่อน้ำสำหรับบอนซี่ใช้ผสมน้ำฉีดพ่นเนี่ยแหละตำบงตำใบอะไรเนี่ยตะก้อนที่อยู่บ้านหนูนะใช้นี่แหละแต่ก็ไม่ค่อยดูแล้วก็มีน้ำขี้วัวมาก ตอนนี้ป้าอ้อยทำเนี่ยได้ ได้หกวันหกวันเนาะ ทำไมถึงมีซ่องซี่อยู่ที่น้ำนะจ๊ะเดี๋ยวป้าอ้อยมาทำก้อนนี้ป้าอ้อยก็บอกให้เพื่อนๆฟังแล้วเนาะว่าจะเป็นแบบนี้อันนี้ อุปกรณ์ก็จะมีเนี่ยป้าอ้อยใส่มาแล้วในเนี้ยขี้เกียจจะซื้อมาเยอะในนี้จะมีผงชูรสหนึ่งช้อนกาแฟป้าอ้อยใส่มาแล้วก็น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะก็คือหนึ่งช้อนอันนี้แหละของป้าอ้อยก็คือหนึ่งช้อนนี้ ไข่ไก่หนึ่งลูกเพื่อนๆเพื่อนๆก็ตอกเข้าไปเลย อันนี้เราทำแบบไม่มีหัวเชื้อเลยนะทำเพียวๆเลยนะจ๊ะไม่ต้องใช้หัวเชื้อเลย เนี่ย เพื่อนๆก็ตีอย่างนี้นะจ๊ะตีให้มัน ให้มันแลกเลี้ยวให้มันละเอียดเลยแหละเขาเรียกอะไรล่ะให้มันเนียนไม่ต้องเนียนมากแต่ถ้าเนียนมากก็ดีเพื่อนๆบางคนเขาเอาไปใส่เครื่องปั้นเพื่อจะได้ไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นอืมมันปั้นเปิ้ลหรอกนี่นะมือมีทำเข้าไปเนี่ยเนี่ยก็ก๊อกแก๊กก็ก๊อกแก๊กเนี่ย ใส่เท่านี้ จุลินทรีย์สร้างเคาะเกิดจากอะไรก็เกิดจากจุลินทรีย์ที่มันอยู่ในน้ำในแหล่งน้ำทั่วไปมีทุกที่ไม่ว่าจะน้ำที่ไหนก็แล้วแต่แล้วแต่ว่าน้ำที่ไหนจะมีเยอะมีน้อยแต่ป้าอ้อยนะเอาน้ำเนี่ยในในในคลอง ในคูล่างบ้านที่มันอยู่ที่ก่อไผ่อะมันจะมีการสะสมของพวกใบไผ่พวกอะไรเน่าๆเนื้อเยอะเนาะแต่น้ำมาไส้ๆนะเพื่อนๆ นี่ไปกอกมา เวลากรอกน้ำเนี่ยเห็นป่ะเพื่อนๆเนี่ยน้ำเนี่ยเราต้องกรอกแล้วนี่ตากแดดเลยนะจ๊ะกรอกไว้เมื่อเช้าเปิดฝ้า เวลาใส่น้ำเพื่อนๆจะต้องเว้นไว้อย่างนี้เพื่อที่เวลาจุลินทรีย์เข้าขยายตัวเพื่อนๆเดี๋ยวมันบวมห้ามใส่เต็มต้องเว้นไว้อย่างนี้นะจ๊ะเว้นไว้ถ้าเกิดนั้นเพื่อนๆก็ปะเนี่ยฝ้ามือนึงอย่างเงี้ยสักสามนิ้วเพื่อนๆก็เนี่ยเนี่ยให้มันเลื่อนแหละ นี่ ขวดขวดเนี่ยขวดน้ำขวดน้ำอัดลม ขวดน้ำแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถทำได้ ใส่จุลินเออใส่เนี่ยไข่ที่ทำเนี่ยใส่แค่หนึ่งช้อนเท่านั้นนะห้ามใส่เกินนี้นะใส่เยอะเกินไปจุลินทรีย์ก็ไม่เป็นนะจ๊ะ เพื่อนๆรับรอง เนี่ยป้าอ้อยทำแบบนี้แหละตอนที่อยู่บ้านโน้นทำเดือนนึงก็จะแดง <laughs> แล่งน้ำป้าอ้อยเอาน้ำประปาไงแล้วก็ไปตากแดดเพื่อนๆมันมันไก่น้ำไอเนี่ยน้ำคลองมันไม่มี ป้าอ้อยก็เลยเออเอามันน้ำไอ้นี่เลย อีนี่อะไรอ่ะ อ๋อดอกยาตกใจกลัวจะเป็นนอนกลัวนอนจะให้นนอ้วนมีกลัวนอน นี่ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะใส่ได้กี่ขวดนี่นะจ๊ะนี่คือน้ำคลองน้ำธรรมชาติเลย ล่างบ้าน ต้องเว้นไว้นะจ๊ะเนี่ยเพื่อนๆก็พอตอกไส้อย่างนี้นะเพื่อนๆก็ ใส่ หนึ่งช้อน หนึ่งช้อนเท่านั้นจ้ะ เนี่ยแค่นี้เอง ในนี้มีอะไรผงชูรสหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนกาแฟ น้ำปลาน้ำปลาก็ใช้น้ำปลาได้ทั่วไปแต่ที่บ้านป้อยกินอะไรเมกะเชฟอะไรนั่นไง ก็เลยใส่เมกะเชฟมาหนึ่ง เนี่ย ห้ามใส่ซ่องช้อนนะป้อยเคยถามอยู่บ้านหนูรอบหนึ่งว่าหุ้ยไข่มันเยอะก็จะได้มี อันนี้จุลินทรีย์เยอะๆอาหารมันจะได้มีกินเยอะๆใส่ซ่องช้อนไม่เป็นนะเพื่อนครึ่งปีก็ข้าวอยู่งั้นแล้วไม่แดงนะจ๊ะ นี่ใส่หนึ่งช้อนเท่านั้น อันนี้ใส่หน่อยหนึ่ง นี่มันยังเลือเพื่อนๆน้ำก็ยังมีอีก เดี๋ยวป้าอ้อยปิดก่อน พอเสร็จแล้วก็ปิดแบบนี้เดี๋ยวเวลามันจะไอ้นี้เนาะ นี่ปิดโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวลม ฟ้าไหนเนี่ย งง มันใช้เลยเนี่ย อ๋ออยู่นี้คำไปเถอะ นี่ เสร็จแล้วก็ปิดอย่างนี้นะจ๊ะ ปิด เดี๋ยวจะบอกวิธีต่อไป ขวดน้ำประมาณหนึ่งลิตรนี่แหละหนึ่งลิตรหรือลิตรกว่าๆเนี่ยใช้ได้ช้อนหนึ่งช้อน ถ้าเล็กเพื่อนๆก็ตามตามขนาดส่วนสัดส่วนของเพื่อนๆไปเลย แต่อย่าใส่เยอะใส่เยอะมันข้าวอยู่มันเนี่ยเชื่อป้าอ้อย <laughs> ลองมาแล้ว โอ้โหลองทุกอย่างนะแต่มาถามที่เนี่ยพอมาเอาน้ำคลองอุ้ยหกวันเท่านั้นมันเริ่มแดงแต่สามวันแรกแล้วจ้ะ สามวันแรกก็แดงแดงเหมือนกันหมดเลย พอวันที่ห้าที่หกเนี่ยมันเริ่มมีซี่เขี้ยวมา ซี่เขี้ยวไม่ใช่ไม่เป็นนะจ๊ะซี่เขี้ยวเขาก็จะมีไอ้นี้ไง เขาก็มีธาตุอาหารของเขา นี่อันนี้ยังได้หนึ่งขวดเพื่อนๆเนี่ยเห็นปะไข่หนึ่งลูกใช้ได้ตั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบขวดเลยเพื่อนๆเนี่ยพอนะเลือกอีกหนึ่งขวดห้ามใส่เยอะนะไม่ไม่ได้นะเดี๋ยวมันไอ้นี้ไม่เคี่ยว พอเสร็จแล้ว นี่ พอใส่อย่างนี้แล้วเพื่อนๆก็เขย่าแค่เนี้ย เขย่าเนี้ยแบบนี้แล้วก็ไปตั้งตากแดดเลยจ้ะ แล้วพอเช้าเช้าเพื่อนๆก็ไปเขย่าเขย่าไม่ต้องไปเขย่าอย่างนี้หรอกนะเขย่าแค่อย่างเงี้ยกลับไปกลับมาเท่านี้พอเนี่ย เสร็จ ถ้ามันมีฟองเพื่อนๆก็แค่ช้อนฟองออกเท่านั้นเอง ให้มันแตกตัวเนี่ยแค่นี้ จุลินทรีย์เราก็จะได้สักประมาณครึ่งเดือน เราก็จะได้จุลินทรีย์น้ำแดงไว้ใช้แหละเพื่อนๆอัตราส่วนก็ผสมเพื่อนๆเปิดเปิดดูอันนั้นใน YouTube แล้วแต่ ป้าอ้อยมีเยอะป้าอ้อยไม่ดูอัตราส่วนหรอกยังบ่ออย่างเงี้ยป้าอ้อยก็ใส่สามขวดแหละถ้าป้าอ้อยมี ใส่พอเวลาเปิดน้ำเข้าบ่อก็เทไปเลย นี่แหละ ใส่รสพริกรสมะเขือรสผักทุกอย่างได้ใส่ผสมน้ำเปล่าล้างห้องน้ำได้ ไม่เหม็น ใช้ได้ทั้งหมด เนี่ย ไม่ได้ใช้อะไรเปลืองเลยดีก็ไปซื้อปุ้ยจะทำไปเถอะทำไปเถอะ อันไหนที่มันประหยัดตังค์แล้วทำแล้วต้นไม้ไม่เป็นไรแล้วเนี่ยเพื่อนๆเอาไปฉีดพี่ป้านาอาป้าอ้อยโหเป็นคนผู้สูงอายุ <laughs> อยู่บ้านชอบปลูกผักปลูกต้นไม้นี่แหละทำแบบนี้แหละคนแก่ <laughs> ทำก็จะได้ไม่ต้องนี่ได้ออกกำลังกายเนี่ยเช้ามาไม่ต้องดูบอลแล้วตอนนี้มาดูจุลินทรีย์แล้วเอ๊ะกูจะแดงปะวะกูจะแดงปะวะ <laughs> อีนางปลาอ้อยซ่อนกูมันกูไม่แดง มันต้องแล้วแต่น้ำจ้ะ น้ำประปาอะไร น้ำอะไรก็ช่างตากแดดไว้ก่อนมันขึ้นอยู่กับน้ำด้วยนะว่ามันจะเป็นช้าเป็นไหวจะออกมานี่ข้อปลาอ้อยเนี่ยแหล่งน้ำเดียวกันแท้ๆเพื่อนๆแต่เป็นคนละซี่ อันนี้ซี่เคี้ยวเห็นปะจ๊ะ นี่อ้อยก็ไม่รู้นะมันเกิดจากอะไรแต่มันเกิดได้เพราะว่ามันก็อยู่ที่จุลินทรีย์อันไหนอันไหนถ้ามันมีประโยชน์เหมือนกันไหมมีนะจ๊ะจุลินทรีย์น้ำแดงก็มีน้ำเคี่ยวก็มีน้ำเคี่ยวเข้าก็ป้าอ้อยเข้าไปดูอ่ะ เหมือนว่ามันจะมีเกี่ยวกับพวกไนโตรเจนอะไรเยอะเนี่ยแบบถ้าเกิดเอาไปฉีดพืชที่แบบกินใบกินอะไรเนี่ยจะได้ผลดีเช่นพวกคะน้ากวางตุ้งอะไรเงี้ยประมาณนั้นเนี่ยแบบเนี้ยนะแต่ถ้าน้ำแดงเนี่ยจะบำรุงดินดีเพื่อนๆเนี่ยถ้าน้ำแดงเนี่ย ก็ต้องตั้งต่อไปอีกให้ข้าวแดงขึ้นอีกว่าข้าวจะเป็นยังไง อันนี้ขยายพันธุ์ทำจุลินทรีย์แบบไม่ใช้หัวเชื้อเลยนะจ๊ะ เพียวๆเลยเนาะเพื่อนๆลองไปทำดูพี่ป้านาอาลุงลุงทั้งไร่ที่เป็นลูกค้าป้าอ้อยที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ลองไปทำดูนะจ๊ะอันนี้ทำมาแล้วนะไม่ได้มั่วเมีย <laughs> ทำจริงอยู่บ้านหนูก็ทำ อึบใส่ ถ้าเกิดพอตื่นเช้านะเพื่อนๆถ้าตื่นเช้ามันมีฟองใช่ป่ะเพื่อนๆก็แค่เนี่ยสมมติเช้าเช้าไปพอเปิดใช่ป่ะพอมันมีฟองเพื่อนก็บีบขวดขึ้นมาเนี่ยพอฟองล้นก็ปาดทิ้งแต่ของป้าอ้อยมันไม่เป็นไงมันไม่มีฟอง ป้าอ้อยก็เลยไม่ไม่ต้องปาดแค่แค่แล้วพอเช้าๆเนี่ยเวลาไปขายก็คือเนี้ยอย่าพอเขย่าแล้วอย่าไปเปิดนะบางทีเพื่อนๆใส่ตึงมือไปหรืออะไรไปเงี้ยไข่อะมันอาจจะมีก๊าซเยอะแต่ของป้าอ้อยมันไม่เป็นไง ไม่งั้นก็ดูบางคนก็ตั้งไว้เลยก็ได้ไม่งั้นก็ดูว่าขวดมันบวมไหมพอกดแล้วมันไม่ยุบอย่างเงี้ยก็เปิดถ้าเกิดมันยุบก็ไม่ต้องเปิดหรอกตากแดดต้องตากแดดเท่านั้นแดดร้อยเลยเนี่ย เพื่อนๆต้องตากแดด นี่เสร็จแล้วเดี๋ยวป้าอ้อยจะเอามา เอามาอัปเดตเพื่อนๆดูเนาะอันนี้ทำวันเสาร์เดี๋ยวจะมาดูวันสองวันว่ามันเป็นยังไงอันนี้ตอนทำกลัวมันไม่แดงไงเลยไม่ได้มาทำให้ดู <laughs> ทำมันจัด กลัวมันพลาดเมื่อที่อยู่บ้านนะใส่ซ่องช้อนเพื่อนมันไม่แดงเครื่องเครื่อง แต่อีที่ทำก่อนที่จะทำบอนซี่นั้นทำไว้เดือนเดือนครึ่งบางขวดในสามเดือน <laughs> แดงเพื่อนเออแต่มันก็แดงอ้อยก็ใช้รถพริกรถผักก้อนที่จะมาทำไอ้นั้นแล้วพอนั้นก็เอาไอ้หัวเชื้อแหละมาผสม <laughs> ก็ทำใช้ปลูกบอนซี่แต่มาอยู่นี้ไม่เคยทำ เริ่มแหละแล้วก็มักนะมัก มักขี้วัวแห้งใบก้ามปูขี้เถ้ามักไว้แล้วนั้นเดี๋ยวค่อยกลับเดี๋ยวให้มันนั้นก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู เอาละจ๊ะ ตอนนี้ป้าอ้อยก็จะขออนุญาตค่ายบอนซี่นะจ๊ะ วันนี้ ป้าอ้อยจะ <coughs> ป้าอ้อยจะค่ายบอนซี่กระถางแปดนิ้วเพื่อนๆพี่ป้านาอาทั้งหลาย อ่าก็คือราคาเท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยจ้ะรวมส่งไม่ต้องมาโอนค่าส่งค่าเซิ่งให้เลยเพราะว่าวันเสาร์กับอาทิตย์ป้าอ้อยก็จะจัดโปรให้อยู่แล้วเนาะ ชอบต้นไหนก็เอฟต้นนั้นได้เลยจ้ะแล้วทุกอย่างมีอย่างละหนึ่งกระถางเท่านั้นนะไม่มีซ้ำหลองกระถางแปดนิ้วนะมันไม่ค่อยมีจ้ะ ก็เป็นบอนที่ป้าอ้อยแบบว่าเพื่อนๆ ไม่ซื้อแล้วป้าอ้อยก็เอามารวมกันซ่องต้นมั่งสามต้นมั่งในหนึ่งกระถางอะแต่มันเป็นสายแม่พันธุ์ทั้งนั้นแหละก็กะว่าจะไว้ทำพันธุ์เอาไอ้ที่มันยุบเอาไปผ้าบ้างแล้วก็มีไอ้ที่ยังไม่ยุบก็เลี้ยงจนออกใบใหม่ เช่นต้นนี้ ต้นนี้มีนามว่าเงินแสน อันนี้เงินแสนจ้ะเนี่ยเห็นปะเอาไปเลี้ยงมาเนี่ยออกใบใหม่มาสร้างใบแหละอันนี้มีซ่องต้นใส่แม่พันธุ์ เงินแสนนี้ เงินแสนต้นนี้ป้าอ้อยกระถางนี้ป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยยี่สิบบาท ซ่องร้อยยี่สิบบาทพร้อมส่งเลยนะจ๊ะ ไม่ต้องไม่ต้องนับอะไรเลย ซ่องร้อยยี่สิบเดี๋ยวข้อประกาศก่อน เงินแสน ซ่องร้อยยี่สิบบาทจ้ะเงินแสนเนาะ ชอบต้นไหนก็ ซ่องร้อยยี่สิบ นี่จ้ะเงินแสนเป็นบอนซ้วยมีป้ายนะออกมาไม่เห็นป้านี่ป้ายดังๆคร่าวๆมาแล้วนะจ๊ะนี่แต่อันเก่าเข้ากับป้ายนี่ใบอันนี้เมื่อเมื่อมันจะเริ่มโทรมแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆเนี่ยเป็นบอนไซแม่พันธุ์มีหัวนะจ๊ะเงินแสน ซ่องร้อยยี่สิบบาทกระทั่งแปดนิ้วจ้ะให้ดูนี่เปรียบเทียบนี่เนาะต้นใหญ่ไฟกระพริบไม่ต้องห่วงจ้ะต้นที่หนึ่ง ต่อไปต้นที่สอง โอ้ my god อันนี้อันที่จริงนี่ห่วงอันนี้จะว่าจะไว้ทำแม่พันธุ์ย้ายยกออกมาค่ายเดี๋ยวเพื่อนๆเป็นโรคจิตชนิดหนึ่งอะไรอยู่ ก็คล้ายๆไปแล้วดูเลยกองอุ้ยแพกลำบากอยู่ แล้วก็ไม่ได้รวมไอ้นี่ ไม่ได้ขีดคาตุ้ง ใบเรื่อง อันนี้นกหัสดายุเป็นไซแม่พันธุ์มีนอมีลูกแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆเนี่ยฟอร์มกอ กอจริงๆนะจ๊ะให้ดูนี่กอ นี่ กอนี้ป้าอ้อยข้อที่สองร้อยเจ็ดสิบบาทเพื่อนๆนกหัสดายุมีนอแล้วนะนี่มีนอแล้วนะจ๊ะนี่ซ่องนอมีลูกใส่แม่พันธุ์เพื่อนๆใส่แม่พันธุ์กอจริงๆ กอเลยสองร้อย เมื่อกี้ว่ากี่บาทนะสองร้อยเจ็ดสิบบาทนกหัสดายุ สองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบจ้ะ นี่นกหัสดายุ ใครที่ยังไม่มีหรือมีแล้วจะเอาไปรวมฟอร์มกอก็ได้มันยาวนะจ๊ะซ่องหมายบรรทัดเพื่อนๆมันสูงเกินกองเนาะนี่สองร้อยเจ็ดสิบบาท นกหัสดายุ และต้นนี้ นี่ต้นนี้ก็มีซ่อง มีซ่องต้นมีลูกน้อยหนึ่งต้นอันนี้คือองคุลีมานนี่ เลี้ยงออกมานี่ดูใบ องคุลีมานเห็นปะจ๊ะ องคุลีมานกระถางนี้ป้าอ้อยก็ข้อที่สองร้อยเจ็ดสิบบาทเหมือนกัน สองร้อยเจ็ดสิบบาทราคารวมส่งไปเลยป้าอ้อยก็ขายราคาปกตินะจ๊ะที่ขายพอกระทั่งแปดนิ้วไม่มีหรอกก็ร้อยกว่าบาทนะอืมก็สองร้อยกว่าอยู่แล้วเพื่อนๆเนี่ยแล้วเพื่อนๆไม่ต้องเสียค่าส่งนี่นี่คือหลอดไม้แล้วนี่หลอดไม้เหมือนจะด่างเนี่ยด่างป้ายดำๆเนี่ยไม่รู้ด่างหรืออะไรไม่กล้าแวกแวกได้ไหม เออต้องใส่มันจะด่างดำนี่องคุลิมานยิ่งแก่ยิ่งสวยให้ดูนะจ๊ะ สองร้อยสองร้อยแปดสิบบาทองคุลิมาน นี่สองร้อยแปดสิบบาทมีซ่องต้นแม่หนึ่งต้นลูกป้าอ้อยไม่เคยทำอะไรเลยนะเพื่อนๆหัวก็อยู่ในเนี้ยแล้วดูโคนใหญ่กว่าปากกาของป้าอ้อยอีกเนี่ย องคุลิมานสองร้อยแปดสิบบาทซ่องต้นแม่และหนึ่งต้นลูกต้นลูกโพเองนะจ๊ะ แต่ไม่รู้ว่ามาจากต้นไหนฟังไว้นานแล้วเนี่ยฟังไว้ตั้งแต่น้อยๆอึ๊บ ก็ว่าจะไว้ทำแม่พันธุ์แล้วเอามาค่ายไล่รอบเลยด้วยนะเนี่ยไม่มีใครซื้อ <laughs> ก็ไม่เป็นไร เอามาค่ายอีกค่ายให้มันเยอะๆไล่กระทั่งเพื่อจะได้มีตัวเลือกอันนี้อ่าถวายแว่นเพื่อนๆถวายแว่น นี่มันตั้มไปปะ อันนี้คือถวายแว่นเพื่อนๆถวาย <laughs> โอ้ยขอโทษขอโทษจากใจ ชิเมจะได้กินกินเมื่อเช้าเมื่อวานยังซ้วยอยู่เลยมันลักกินเพื่อนๆเนี่ยตัวเท่านี้เรามาเจอแล้วก็นึ่งการมันให้ไป อันนี้มี มีซ้ำต้นเลยนะจ๊ะในนึ่งกระทั่งแต่ชีเมโจได้มันกินไปซ่องใบเพื่อนๆ <laughs> มันก็เลยให้อันนี้ครึ่งใบ อันนี้ถวายแว่นปะอ้อยข้อที่สองร้อยหกสิบ สองร้อยหกสิบจ้ะอยู่กระทั่งแปดนิ้ววันนี้งานกระทั่งแปดนิ้วทั้งหมดนะเพื่อนๆไม่ใช่งานในนี้นะงานแม่พันธุ์ทั้งหมดเลย ถวายแว่น อันนี้ป้าอ้อยข้อที่สองร้อยห้าสิบบาท สองร้อยห้าสิบ ประกาศไปติดทำไมสองร้อยห้าสิบ เอาไหว้แว่นนี่เพื่อนๆ ใครจะเอาต้นไหนทักมาได้เลยเอ่อตัดใบทิ้งไปสามใบมีสามต้นเพื่อนเอ่ออันนี้ถ้าเกิดจะตัดอันนี้ใบจะให้หมด <laughs> ชิเมจะได้กินขอโทษ เมื่อวานมันยังดีอยู่เลยว่าตื้อเช้าแหละป้าอ้อยมาลดหนาวอ่ะ ใบให้ <laughs> ไอ้สั้นละลูก ต้นนี้คือยักษ์กุเปรัน ยักษ์กุเปรันเพื่อนๆยักษ์กุเปรันอันนี้ก็คือบอมีหัวที่ป้าอ้อยรับมาบ้างแล้วก็เหมือนจะมีข้องป้าอ้อยต้นนึงหรือไงนี่แหละป้าอ้อยก็เลยมาใส่ไส้รวมกันไว้ไงจ๊ะเพื่อนๆไส้รวมกันไว้เพื่อว่าจะเอาไว้เป็นแม่พันธุ์นั่นแหละ เอาความจริงวันนี้มันไม่มีอะไรค่ายไม่รู้จะเอาไหนก็เลยเอาเนี่ยบรรดาแม่พันธุ์ที่เก็บไว้นี่แหละเอามาค่ายจ้ะ เดี๋ยวบรรดานี้ใบเรื่องถ้าใครจะรับกอนี้ยักษ์กุเปรันมีลูกนะนี่ ไม่ใช่ใบเบี้ยนะจ๊ะมีลูกยักษ์กุเปรันนี่กระทั่งนี้ ฟอร์มกอมีหนึ่งต้นซ่องต้น ซ่อง อ่าเรามาต่อกันนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า <laughs> อันนี้คือยักษ์กุเปรันนะจ๊ะเพื่อนๆยักษ์กุเปรันกระทั่งนี้ป้อยก็ข้อที่สองร้อยเจ็ดสิบบาทจ้ะสองร้อยเจ็ดสิบบาทยักษ์กุเปรันมีซ่องกระโต๊ะซ่องกระโต๊ะซ่องต้น และหนึ่งต้นลูก สองร้อยเจ็ดสิบบาท สองร้อยเจ็ดสิบ ยักษ์กุเปรัน นี่นะจ๊ะยักษ์กุเปรันเนาะ ต่อไป ต่อไปต้นนี้มีนามว่าหกล่อง หกล่องอันนี้เป็นฟอร์มกอเพื่อนๆมันมีซ่องกอนี่แหละต้นนี้ใบนี้น่าจะเก้ ป้าอ้อยก็ เดี๋ยวดึงก่อน นี่แก้แก้แล้วต้องดึงออกมันจะได้แตกใบไม้หกล่องกอนี้ป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยบาทมีหนึ่งมีซ่องมีสามมีสี่ถึงห้าต้นเลยจ้ะเนี่ย สี่ถึงห้าต้น ซ่องร้อยบาทจ้ะซ่องร้อยยี่สิบขอโทษลืมไปว่ากระทั่งแปดนิ้ว หกล่องซ่องร้อยยี่สิบทุกอย่างนี่คือรวมส่งเลยนะจ๊ะไม่ได้ บวกอะไรหรอก รับรองซ่องร้อยยี่สิบหกล่องฟอร์มกอเพื่อนๆ กองจริงนะมีหนึ่งซ่อง มีซ่ามีซี่ต้นเนี่ยต้นเสมอกันนี่นะจ๊ะเนี่ยเห็นปะจ๊ะ ซ่องร้อยยี่สิบบาทจ้ะกอนี้นี่เห็นปะจ๊ะเนี่ยเอาใบเคี้ยวๆไปอย่างนี้เดี๋ยวพอไปเลี้ยงมันก็สวยเป็นสีชมพูจ้ะเพื่อนๆจ้าหกล่องอย่างนี้แหละใบเข้าก็จะ หกล่องหรืออะไร โอ้อันนี้หกล่อง มันมีอันนี้ต้นหนึ่งอ๋ออยู่นี้ข้อโถมันมีนาลาย อันนี้หกโล่งนะจ๊ะเนี่ยเออใช่เนี่ยพอนั้นอะใบพอหกโล่งอะเพื่อนๆก็ดูพอแก้แล้วซี่เขาจะซี่แบบนี้เนาะแต่ถ้าเกิดเขาแทงใบไม้เขาก็จะเป็นซี่ชมพู ไส้ ถามว่ามันมีบางต้นทำไมมันไส้ชมพูแป๊ดหกโล่ง ยุบ แล้วโพซี่เขาจะเข้มกว่านี้บอกแล้วบอนซี่ยิ่งแก้ซี่ยิ่งเข้มนะจ๊ะเพื่อนๆต้องเข้าใจเนาะอันนี้มันยังไม่ได้ปีนะเพื่อนๆมันไอ้นี่ เพิ่งจะเป็นเศร้าแล้วก็กำลังจะเป็นแม่ครั้งแรกเพื่อนๆเนาะนี่นะจ๊ะสองร้อยยี่สิบบาท ยกกระถางไปเลย ต่อไป ต้นนี้คือซี่เบญจรงค์เพื่อนๆซี่เบญจรงค์ไซแม่พันธุ์นี่กระถางนี้นี่ซี่เบญจรงค์มีซ่องต้นในหนึ่งกระถางอันนี้ป้าอ้อยก็ข้อที่ซ่องร้อยสามสิบบาทกระถางแปดนิ้ว ส่งไปเลย ซ่องร้อยสามสิบบาท ซี่เบญจรงค์ไทยซ่องร้อยสามสิบบาทรวมส่งไปเลยนะจ๊ะนี่ นี่นะจ๊ะซี่เบญจรงค์นี่เนาะนี่นะจ๊ะ อุ้ยวางตรงนี้ ต่อไป ยักษ์ทศกัณฐ์ทศกัณฐ์เนี่ยเอา <laughs> เอามาเป็นแม่เป็นแม่ ค่ายเกียง ค่ายเกียงค่ายเกียงทศกัณฐ์ฟอร์มกอกอนี้ป้อยข้อที่ สามร้อยบาท ทศกัณฐ์กอนี้สามร้อยบาทดูซี่ นี่ กัดทุกใบนะจ๊ะกัดทุกใบนะจ๊ะกัดซี่แล้วมีซ่องต้นใส่แม่พันธุ์มันมีลูกด้วยนะ มันมีนอด้วยป้าอ้อยทำหักข้อโทษก็เลยเลือดอันนี้แหละแม่จะมาขึ้นมาใหม่อันนี้ยา ป้าอ้อยข้อที่สามร้อยบาทนะจ๊ะทศกัณฐ์มีซ่องต้นในหนึ่งกระถางกัดซี่สวยขนาดนี้สามร้อยบาททศกัณฐ์ ใครอยากได้เอาไป <laughs> ค่ายดีป้าอ้อยจะบอกว่าค่ายดีค่ายมดค่ายเกียงค่ายเกียงทศกัณฐ์ป้าอ้อยนี่ นี่นะจ๊ะสามร้อยบาท ทศกัณฐ์ ต่อไป คุณซี่คชคง อันนี้ใส่แม่พันธุ์คชคงนี่เพื่อนๆให้ประจะ ใส่แม่พันธุ์ใบยาวสวยขนาดนี้นี่ มีลูกดกขนาดนี้คชคงเพื่อนๆนี่นะจ๊ะ คชโอ๊ยคชคงกอนี้กอนี้มีลูกมีลูกสองต้นเลยนะเพื่อนๆอ่าต้นแม่สองต้นสองต้นโอ้มีลูกเป็นกอแหละไม่รู้แล้วแต่ คชคงกอนี้ป้าอ้อยข้อที่สองร้อย สองร้อยแปดสิบบาทเพื่อนๆค่ายความสวยเนี่ยใบยาวมากยาวมากจริงๆนะจ๊ะเนี่ยทรงใบยาวน่าจะแพงเนาะไม่ใบมันยาวหรือมันแก้วะไม่รู้เหมือนกัน สองร้อยแปดสิบบาทกชคงกอนี้มีลูกน้อยเต็มอก สองร้อยแปดสิบบาทรวมส่งไปเลย สองร้อยแปดสิบบาท เขียนไม่ไม่ชัดไม่ ลบ สองร้อยแปดสิบคชคง กระทั่งแปดนิ้วนะจ๊ะเพื่อเพื่อนเพื่อนพี่ป้านาอาคนไหนเพิ่งจะเข้ามาอันนี้ก็คือค่ายบอลอ่า กระทั่งแปดนิ้วรวมส่งนะจ๊ะทางกระทั่งสองร้อยกว่าบาทเท่านั้น ใครยังไม่มีเอาไปสะสมได้อึ๊บ ต้นนี้ ต้นนี้มีนามว่านาลายเรืองภพเพื่อนๆเมื่อกี้มีหกล่งวันนี้ใครสะสมบอนตระกูลหกล่งเพื่อนๆได้ทั้งหมดสี่กระถางเลยนะจ๊ะแล้วก็มีลูกไม้มีหู้กระถางหนึ่งที่จะขายหกล่ง วันนี้ก็จะมีอะไรอะซี่เบญจรงค์ คุณซี่โคชคง หกล่งแล้วก็นาลายเรืองภพนี่มีลูกแล้วเหมือนกัน นาลายเรืองภพอันนี้คือนาลายเรืองภพนะจ๊ะนี่เขาจะกัดซี่แบบนี้เนี่ยอย่างนี้นะจ๊ะนาลายเรืองภพนาลายเรืองภพกระถางนี้ป้าอ้อยข้อที่สองร้อยแปดสิบเหมือนกันเท่ากับกชโขงเพื่อนๆความสวย สองร้อยแปดสิบเพื่อนๆมีลูกเล็กลูกน้อยรับรองกอธรรมชาติ สองร้อยแปดสิบ นาลายเรืองภพเนี่ยถ้าเกิดใครอยากสะสมตระกูลหกล่งวันนี้มีซี่กระถางเลยนะจ๊ะเพื่อนๆสามารถสะสมได้เลย อึ๊บ ต่อไป อึ๊บ อันนี้ก็ค่ายแล้วค่ายอีก <laughs> ไม่มีใครซื้อไม่มีใครชอบหรือไง เท้าลำไผ่เพื่อนๆเดี๋ยวรอดไม้แทงแล้วมาฮาร์ปเลย ต้นเดียวแต่มันใหญ่มันใหญ่จริงๆนะมันไม่ใช่บอนในตู้นะเพื่อนมันบอนนอกตู้ร้อยเหรียญเหมือนตั้งนานแล้ว เท้าลำไผ่ซ่องร้อยเจ็ดสิบบาทมีต้นเดียวก็จะค่ายอยู่ราคานี้แหละ อันนี้ใบไม้เพิ่งจะพูเข้าไปเมื่อกี้เนี่ย เพื่อนๆมันไม่สวยอย่างไรซ่องร้อยเจ็ดสิบบาทใส่แม่พันธุ์จ้ะนี่แล้วก็ใบดกด้วยเห็นปะ ยังสวยซ่องร้อยเจ็ดสิบ ต่อไป คุณยิ่ง คุณยิ่งต้นนี้กอนี้ก็มีซ่องต้นนี่เป็นฟอร์มกอนะจ๊ะ คุณยิ่งกอนี้ป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยห้าสิบบาท คุณยิ่งนี้บอนสวยนะใครมัวขี้เล่อยู่ข้างนอกก็ยังงาม เพื่อนลองไปดู ซ่องร้อยห้าสิบบาทคุณยิ่ง ซ่องร้อยห้าสิบ วันนั้นค่ายซ่องร้อยเจ็ดสิบมีใครซื้อวันนี้ข้อซ่องร้อยห้าสิบลดลงมาอีกแต่นี้ไม่ลดแล้ว อันนี้ตั้งกอแล้วนี่นะจ๊ะ ต่อไป เออโอ๊ยเจ็บอ่ะ ลุกไม่ไหว ต้นนี้คือเมืองชิมพีบอนเก้ามาอีกรอบนึงแล้วนะ ค่ายต้องรอบแหละอันนี้รอบที่สามไม่มีใครเอาต้องเก็บแหละทำไมถึงไม่มีใครชอบบอนเก้า เมืองชิมพีเพื่อนๆเป็นไซส์แม่ไม่เคยทำอะไรเลยจ้ะนี่วันนั้นค่ายละสามร้อยอ่ะวันนี้ข้อที่สองร้อย สองร้อยห้าสิบอ่ะเอาไหม เอาให้มันไอ้นี้ไปเลยสองร้อยห้าสิบเมืองชิมพีไซส์แม่พันธุ์ ใบปิดมือมิดเนี่ยให้ดูนี่ สองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะจ๊ะรวมส่งนะจ๊ะ สองห้าศูนย์นี่ เมืองชิมพีเพื่อนๆใครยังไม่มีไปซาโซเป็นบอนเก้าพอแก้แล้วใบจะเป็นสีแดงจุดตรงนี้จะเป็นสีแดงสีชมพูปูนแห้งแปรดแจ๊แจ้นะจ๊ะนี่ให้ดูนี่นี่รอดไหมอุ้ยแทงมาแล้วนี่รอดไหมดูรอดสิ อ่ะ อ่ะหั่นยังไงวะนี่ดูรอด อ่ะนี่รอดไหมเห็นปะแทงมาแล้วนี่นะจ๊ะ ยังใหญ่ข้อบอก เมื่อได้เปล่าสองร้อยห้าสิบเมืองชิมพี อึ๊บ ต่อไป เท่าไรก็ค่ายหมดพอกระทบสกันเพื่อนๆเนี่ย ป้ายทุกใบ ฟอร์มกอป้ายแล้วป้ายอีกป้าย ป้ายเทป้ายว้าป้ายแน่ๆชายชนเพื่อนๆชายชนกระทั่งนี้ป้าอ้อยข้อที่ สองร้อยแปดสิบเหมือนกัน รวมส่งดิค่ะ อย่าลบป้ายเงินแสนก่อน เงินแสนไม่ใช่ชายชน ชายชนสองร้อยแปดสิบบาท นี่ใครจะเอาชายชน โอ้เขียนผิดเทพนี่สองร้อยแปดสิบเพื่อนๆมีซ่องต้นนะจ๊ะในหนึ่งกระถางแล้วดูป้ายใบใหญ่ๆแบบนี้เลยนี่นี่ให้ดู ชายชนสองร้อยแปดสิบบาท อึ๊บ และต้นนี้ อันนี้ก็คือบอนลูกไม้ที่ป้าอ้อยบอกไงว่ามันมีหู้หู้ใต้ใบ หู้ดกๆเนี่ยแบบเนี้ยเนี่ยเห็นป่ะมันจะกัดซี่ซ้วยที่ป้าอ้อยเคยเอามาค่ายมันจะกัดเป็นซี่แดงอันนี้ใส่แม่พันธุ์นะจ๊ะ มีซ่องต้นลูกไม้ ลูกไม้อันนี้ป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยห้าสิบบาทเพื่อนๆป้าอ้อยซื้อมาต้นละร้อยห้าสิบนะเพื่อนๆเนี่ย แล้วก็แบบมีคนสร้างไว้พอมาให้เขาไม่เอา <laughs> ดูหู้ หู้เป็นน้ำนี่ให้ป้าจ๊ะเนี่ยแล้วก็มาค่ายซ่องต้นเนี่ยคือคือสามร้อยนะเพื่อนแล้วป้าอ้อยก็มาเลี้ยงตั้งนานแหละ เออเนี่ยมาค่ายซ่องร้อยห้าสิบเพื่อนๆซ่องร้อยห้าสิบบาทลูกไม้ ซ่องร้อยห้าสิบบาท อันนี้คือลูกไม้นะจ๊ะ ซ่องร้อยห้าสิบ นี่ให้ดูนี่ ทรงใบแบบเนี้ยกัดซี่แบบนี้ลูกยักษ์เลยหู้เยอะมากหู้แบบซี่ถนนชัยแบบกลุ่มผักกันเลยนี่นี่ใบไม้ออกมานี่เห็นปะจ๊ะนี่นะจ๊ะมีซ่องต้นนั้นเพื่อนนี่ก็แทงรอดไม้นี่อีกต้นหนึ่งนี่เห็นไหมให้ดูรอดไม่ได้โกหกนะจ๊ะมีซ่องต้นนี่เห็นปะกระทั่งแปดนิ้ว ใหญ่มากสูงมากเลยให้เทียบกับปากกานี่ใบนี้ยังเกินกล้องเลยนี่นะจ๊ะ ซ่องร้อยห้าสิบบาท และต้นสุดท้ายคือซับพูนพ้นเพื่อนๆซับพูนพ้นจะมาว่าเนี่ย มันเรื่อง ตอนนั้นเลี้ยงแดงๆพอป้าอ้อยเลี้ยงไปเลี้ยงมามันแก้มันไอ้นี่ มันด่างนะจ๊ะนี่มันมีด่างมีป้ายเกือบทุกใบเลยนี่เห็นปะจ๊ะนี่นี่ก็ป้าย ป้ายทางนั้นนี่เห็นปะจ๊ะนี่ป้ายทางนั้น ซับพูนพ้นเป็นบอนเทพบอนเลอยู่นะเพื่อนๆป้าอ้อยไปเห็นแล้วฟอร์มกอกระจิ้วริ้วกำลังอ่าเริ่มใส่ตังแม่เพราะเป็นบอนชิ้นผ้าไงเพื่อนๆชิ้นผ้าเนาะ อันนี้ป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยห้าสิบบาท กอหัวปลาซิวปลาซอยเพื่อนๆซับพูนพ้น ซ่องร้อยห้าสิบบาท เอาละจ้าวันนี้ป้าอ้อยก็มีเรื่องราวดีๆเนาะข้องการ ข้องการทำจุลินทรีย์น้ำแดงเพื่อเอาไว้ ให้เพื่อนๆเอาไปทำเอาไว้รดต้นไม้ไม่จำเป็นต้องบอนซี่หรอกเอาไว้รดต้นไม้ รดผักพืชผักที่พี่ป้านาอาชอบปลูกอยู่ที่บ้านสำหรับแบบใครที่อยากออกกำลังกายเช้าๆ อยากมีอะไรทำเช้าๆเนาะก็จะได้มีงานทำเวลาทำนู้นทำนี้ก็จะได้ไม่เครียดเดี๋ยวเดี๋ยวหั่นก่อน <laughs> เช้า หน้าปก จะได้มีงานทำตอนเช้าจะได้ไม่เครียดจะได้ออกกำลังกายแต่เช้านะจ๊ะเพื่อเช้ามาจะได้เดินไปเขย่าดูอุ้ยมันแดงหรือยังมันแดงหรือยัง <laughs> เพื่อนๆลองพี่ป้านาอาลองทำดูนะจ๊ะจุลินทรีย์น้ำแดงใครแดงไม่แดงยังไงก็ทักมาบอกป้าอ้อยนะแต่ป้าอ้อยไม่รู้หรอก <laughs> รู้แต่ว่าขึ้นอยู่กับน้ำเลยจริงๆน้ำต้องตากแดดจำไว้เลยนะหัวใจรักน้ำต้องตากแดด ก่อนที่จะมาทำจุลินทรีย์เพื่อให้น้ำอบอุ่นเพื่อที่จุลินทรีย์จะได้เจริญเติบโตได้ง่ายใส่ไข่หนึ่งฟองหนึ่งฟองใช้ได้หกถึงเจ็ดขวดเพื่อนๆใส่แค่หนึ่งช้อนโต๊ะ อย่าใส่เยอะ จะไม่เป็นแล้วก็ค่อยๆกลับไปกลับมาไม่ต้องเขย่าจนฟองฟอดเนาะแค่นั้นจุลินทรีย์ก็ขยายแตกตัวได้เยอะแล้วนะจ๊ะ เอาละจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยขอฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะจ๊ะขอบคุณเพื่อนเก่าขอบคุณกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกคนวันนี้ป้าอ้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะจ๊ะสวัสดีจ้า